สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AICarGuru แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวสุดพิเศษและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความหรูหราที่สุดของปี 2026 กับ Bentley Continental GT รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทั้งสง่างามและทรงพลังในทุกมิติ Bentley Continental GT 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราและคลาสสิกในแบบของเบนลี่ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตาข่ายโครเมียม ผสานกับไฟหน้า LED Matrix ที่ดีไซน์ให้เพรียวบางและคมชัดมากขึ้น ตัวถังมีสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบสะท้อนแสงได้อย่างงดงามเมื่อขับผ่านกลางแจ้ง ภายในห้องโดยสารคือจุดที่เบนลี่ใส่ใจในทุกรายละเอียดเบาะหนังแท้คัดพิเศษเย็บมืออย่างประณีต ตกแต่งด้วยลายไม้ veneer เกรดพรีเมียมและแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ทันสมัย พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูง รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Naim Audio ที่มีพลังและความใสเคลียร์ระดับสตูดิโอทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ขุมพลังของ Bentley Continental GT 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ W12 และ V8 Twin Turbo ที่ปรับจูนใหม่เพื่อให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน รุ่น W12 สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.5 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ช่วยให้เกาะถนนอย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่เปียกลื่น เทคโนโลยีความปลอดภัยก็มาครบเช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาเลนและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนทุกทิศทาง เบนลี่ยังใส่ใจในด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมันทำให้แม้จะเป็นรถสปอร์ตหรูสมรรถนะสูง แต่ก็ยังคงมีความรับผิดชอบต่อโลก สิ่งที่ทำให้ Bentley Continental GT 2026 แตกต่างจากคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างงานฝีมือแบบดั้งเดิมกับนวัตกรรมล้ำสมัย ทุกคันถูกประกอบด้วยมือจากช่างฝีมือที่มีประสบการณ์ยาวนานทำให้แต่ละคันมีเอกลักษณ์และความสมบูรณ์แบบในแบบที่ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่เป็นมากกว่ายานพาหนะ Bentley Continental GT 2026 คือสัญลักษณ์แห่งรสนิยมความสำเร็จและความภูมิใจที่จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำที่ไม่อาจลืม นี่คือทั้งหมดของรีวิววันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่และเทคโนโลยีล่าสุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม